นี่นะคะ ทาไปได้เลย ตรงไหนนะคะที่เป็นสิวนะคะก็ ทาลงไปเลยแล้วก็ ใครพักผ่อนน้อยนะคะหน้าโทรมต้องการฟื้นฟูแบบเร่งด่วนนะคะหมวยแนะนำเลย ให้มาร์คผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ น้องคือนำเข้ามาเลยนะทุกคนค่ะ นี่นะคะเราก็มาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะทาครบแล้วนะคะก็เหมือนเป็นหน้ากากทองคำแบบนี้เลยนะคะตื่นมาก็คือหน้าก็จะใสฉ่ำ glow มากนะคะสิวยุบลงนะคะทุกคนค่ะดีมากใช้แค่สามวันคือรู้เรื่องนะคะแนะนำให้มาแค่สามวันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าหน้าโทรมอยากฟื้นฟูอีกก็มาอีกสามวันนะคะสามารถทาตามด้วยกับครีมบำรุงได้เลยนะคะลงบำรุงเราก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยมาร์กได้ปกติเลยนะคะ คือปังมากๆนะคะหกร้อยเก้าสิบไม่ขายนะคะสิบห้ากรัมหกร้อยห้าสิบนะคะแถมเซรั่มทองคำหนึ่งหลอดนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะคุ้มมากนะคะใครสนใจนะคะอยากมีหน้าขาวใสแบบอิ่มฟูฟื้นฟูแบบเร่งด่วนนะคะแนะนำกระปุกนี้เลยค่ะทักไอดีมาได้เลยนะคะ